จะได้อธิบายทีเดียวนะครับ ก็กราบสวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TaamJai Channel นะครับวันนี้เราจะมาดูระบบใหม่นะครับปลดที่เลเวล 48 เขาเรียกว่าระบบอะไร เขาเรียกว่าระบบคุณธรรม ค้ำจุนโลก ซึ่งคุณธรรมก็คือใส่แล้วก็จะมี HP โจมตีป้องกันครับ ก็เหมือนแบบเราเลือกสถานะเพิ่มเข้ามานะครับ ซึ่งเราสามารถหาตรงนี้จากไหน มันจะมาปลดมาพร้อมกันครับ อยู่ในป้อมนะครับ แล้วก็นี่ครับไต่ตอง การไต่ตองนะครับ วิธีเล่นไต่ตองก็คือ เห็นไหมครับ กดไต่ตองปุ๊บ ถ้าเกิดคุณไต่ตองผ่าน มันจะไปขั้นต่อไป แต่ถ้าเกิดไม่ผ่าน มันก็กลับมาขั้นเดิมเห็นไหมครับ โดยการระบบนี้ใช้เงินเหรียญรูปีครับ นี่ เห็นปะฟุ้งซ่านไม่ไปไหนเลยเห็นปะเฮ้ยไปแล้ว นี่ได้ถึงนี่ครับ เข้าใจรอบคอบนะครับ ก็แล้วแต่ดวง ซึ่งเป็นกาชาใช้รูปีแทนนะครับ อันนี้ กาชารูปี <laughs> ดูดิเดี๋ยวนี้แล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรนี่เห็นไหมไต่ตอง10 ครั้ง สามารถทำให้ทุกคนกดไปไม่เมื่อยมือได้ครับ <laughs> ไต่ตอง10 ครั้งนะครับ ระบบละลายเหรียญใช่ครับพี่ นี่ ทีนี้ประเด็นคือนี้ แยกย่อยเอา ไม่มีย่อยเลยหรือต้องย่อยสีทอง ย่อยแล้วก็มาแลกได้อย่างเงี้ยเหรอ ดูดิ คือยังไง แยกย่อย <laughs> เดี๋ยวเราไต่ตองมาก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีของให้แยกย่อยเนาะ มันต้องขั้นอะไรขึ้นไป เดี๋ยวผมขออนุญาตลองแยกย่อย เอ้ย ลองหาสีม่วงมาแล้วลองกดคำว่าแยกย่อยให้ดูนะครับ ไป ดูนะครับ ละลายเหรียญ ละลายเหรียญ อัพเมืองขั้นต่อไปมันจะเพิ่มไหมนี่ครับ มันจะเพิ่ม120ครับ ใช่ครับ น่าจะสีทองเลยเหรอพี่ เกินไปเปล่าสีทอง เอาสีม่วงพอมั้ง เดี๋ยวเราโห นี่เราไต่ตองไปนะครับ เงินตอนแรกเรา 18M ป่ะ ผมจำไม่ได้ เดี๋ยวเราจะกดจนเหลือ 10M นะครับ เราจะเป็นคนนั่งสมาธิยาวๆ กดยาวๆ เอ้ย เอา 15M ก่อนพี่มันลดช้า 15M ก่อนเนาะ เฮ้ย เฮ้ย นี่ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ฟุ้งซ่านทำอะไรไม่ได้นะครับ มันขายได้คืนได้ นี่เห็นป่ะ เหรียญก็คืนมา คืนมาเสร็จแล้วก็มานั่งสมาธิต่อ ไต่ตองกันรัวๆครับ จึบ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 เฮ้ย เฮ้ย วัดเต๋า วัดเต๋า โอ้โห ได้คลิปเลยเป็นไง ในเราอัดคลิป นี่ครับวัดเต๋า มีโอกาสได้สีทองนะครับ อุ้ยจ้า โอ้ สีม่วง โอ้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  อันนี้ไม่ทราบเลยครับ แยกย่อย เฮ้ย แยกย่อยไม่มีอยู่ดีว่ะ หรือว่ามันยังไม่เปิดให้เราอ่ะ หรือว่าเราต้องไปย่อยเองครับ เดี๋ยวขออนุญาตพักไต่ตรองสักครู่นะครับ มาตรงคุณธรรม สกัดคุณธรรม ไม่มี แสดงว่าระบบยังน่าจะยังไม่มีให้เราแยกย่อยนะครับ อ่ะ เราไปไต่ตองก่อนนะครับ เราเหลือ 15M นะครับ ตามสิ่งที่เราต้องการ ไปครับ เซิร์ฟที่31ผมไม่ทราบเลยครับ ขออภัยด้วยนะ พอดีผมเล่นเซิร์ฟ1เนาะ มันน่าจะนานแล้ว มันน่าจะแบบห่างไกลกันไม่ได้ดูว่าเปิดเท่าไหร่ ขอโทษด้วยนะครับ ข้อมูลตัวนี้ไม่มีให้นะครับ โอ้อุตส่าห์ดีใจเนาะได้วัดเต๋าแหม อุตส่าห์ แล้วจะไต่ตองจะเหลือ 15M นะครับ ใกล้แล้วครับ แป๊บเดียวเองเร็วมากเลยนะ <laughs> แล้วประเด็นนั้นที่ได้มาใส่แต่ละตัวคือใส่ซ้ำค่าซ้ำไม่ได้ด้วย ก็คืออยู่ที่ว่า ดวงเลยอะ ใส่ตองจนท้ออะ เดี๋ยว 15M เราจะลองไปอัพให้ดูนะครับ เพราะว่าจะได้เห็นกันว่าเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวขายความฟุ้งซ่านทิ้งก่อนเป็นไง เงินเราก็เด้งกว่าจะ 15M อ่ะ เราก็ได้ของไปอัพเยอะเลย ใส่ตองไปก่อน ใช่ไหม ใส่ตองกันนะครับ ระบบใหม่นะครับ พี่ๆท่านใดสงสัยสอบถามได้เลยนะครับ ผมจะแบนตัวพี่ตามครับดวงดีไป ดวงดีเลยพี่เมื่อกี้เราวัดเต๋าอ่ะ เมื่อกี้เห็นวัดเต๋าว่าสีมันได้สีม่วงเอง มันต้องดวงนี้ต้องสีส้มนี่ ใจร้ายเกินเกมอ่ะ อันนี้ว่าบาปไป อุ้ยมาอีกแล้ววัดเต๋าเห็นไหม เมตตาเมตตารอบคอบ รู้ดีรู้ชั่ว ห้าวหาญ ดู คนดู ขออนุญาตกดไปให้ถึง <laughs> ว้านี่สีม่วง คอมโบฮอตรงอ้วนเซี่ยวกาเซียง พอเล่นได้ไหมครับ เดี๋ยวผมได้อันเดียวเอง เดี๋ยวผมขออนุญาตนี่นะครับ ขออนุญาตกดจนถึง 15M ก่อนนะครับ แล้วก็อัพเวลแล้วปลดแต่จะปิดคลิปนะครับ คลิปไอ้ไต่ตรองนะครับ ใกล้ 15M แล้วครับ แป๊บเดียว เดี๋ยวผมขออนุญาตนิดนึงนะครับ พี่จองแจง เดี๋ยวผมทำให้ดูครับ สักครู่นะครับ ผมได้เดือนสีทอง ผมยัง ผมพยายามอยู่ครับ ผมไต่ตองอยู่ครับ แล้วก็อย่ามาไต่ตองหมดนะครับ เวลาอัพเวลอัพของอ่ะ มันใช้เยอะมากนะ ไอ้เงินเนี่ย อย่ามา อย่า อุ้ยวัดเต๋า เห็นไหมอ่านไหม ห้าวหาญ รักษาปฏิฐาน รักษาปฏิฐาน เทพกลยุทธ์ โอ้ เรียบร้อย นั่งเกาพุงเลยครับ เรียบร้อย <laughs> ยังไม่ได้สีทองเลยครับ ไป พอก่อนนะครับ เดี๋ยวเรา รีบไปดูนะครับ แล้วพอได้ของจากตรงนี้มานะครับ เราก็ไปดูขุนพลนะครับ พัฒนาคุณธรรมนะครับ นี่ แล้วเราก็เลือกว่าเราจะใส่เพิ่มค่าอะไรครับ นี่มันจะมี HP โจมตี เห็นไหมครับ ป้องกัน Critical เห็นไหมครับ ต้านคิทลายบล็อก เห็นไหมครับ เพิ่ม damage ลด damage เห็นไหมครับ ก็อยู่ที่เราจะ เขาเรียกว่าอะไรอะ เลือกแล้วกัน อันนี้ผมใส่โจมตี อันนี้ใส่เพิ่ม damage นะครับ อาจจะเพิ่มพลังไม่เยอะเท่า HP นะครับ แต่ว่ามันเขาเรียกว่าอะไร มัน มันดีต่อขุนพลนะครับถ้าเลือกได้นะครับนี่ไงมาแล้วโจมตี เม็ดต่อไปนะครับ critical เอามันแล้วก็อันนี้ได้ HP ก็ HP ครับแต่ถ้ามีเพิ่ม damage ก็เอาเพิ่ม damage ครับ ค่อยๆไปนะครับแล้วก็อันนี้ครับมันใส่แล้วถ้าเราใส่สีเห็นปะสีม่วง3อัน มันจะมีโบนัสเพิ่มเติมอีก อุ้ยโจมตีไม่มีแล้วอะ <laughs> ไม่มีสีม่วงแล้วอะ อันนี้เป็นไรเนี่ยอันนี้จุดอ่อนไม่เอานะครับเดี๋ยวเราไปเอา critical แทน โอเคคือง่ายๆอ่ะมันเหมือนบังคับเราใส่สีม่วงเลยอ่ะ <laughs> อันนี้เป็น critical เป็นโจมตีแล้วก็เป็น HP นะครับ เดี๋ยวลองใส่นี้ดิไม่เพิ่มว่ะ HP โอเคถ้าใส่ HP พลังจะขึ้นเยอะนะครับพลังหมายถึงว่าพลังลบอย่างเงี้ยครับแต่ว่าผมว่ามันเหมือนแบบพลังปลอมอ่ะ ทำได้แค่ไว้แข่งพลังเนาะ อันนี้ใส่ HP นี่ ใช่ไหมอันนี้ critical แล้วโจมตีแล้วโอเคครับ แล้วก็ไปจูล่งต่อนะครับ คุณธรรม มีสีฟ้ามาให้เปลี่ยน HP โจมตีจากป้องกันแล้วเปลี่ยนเป็น critical นะครับถ้ามี เตียวหุยนะครับ เตียวหุยก็เหมือนกันนะแต่ตอนแรกผมใส่ป้องกันให้เขาใช่ไหม โจมตีเตียวหุยโจมตี อันนี้ผมใส่ป้องกันให้เขาเนาะ แล้วก็ HP แต่เมื่อกี้เขาใส่อะไรทำไมอ๋อมันใส่สีม่วงมันเลยพลังเยอะกว่า แต่ว่าถ้าเตียวหุยเราเพิ่มบล็อกให้เขาก็ดีนะเดี๋ยวผมขออนุญาตดูก่อนนะ แต่ป้องกันของเขาก็ดีอ่ะเดี๋ยวลองดูบล็อกนะครับถ้าใส่บล็อกดีกว่าเพราะว่ามันตรงสายเขาอ่ะที่ผมต้องพูดอย่างนี้เนาะ แต่ความจริงนี่ครับเดี๋ยวเราจะลองใส่สีม่วง3อันให้ดูนะ เอ้า ใส่ผิดอัน ป้องกัน นี่มันก็จะขึ้นตรงนี้มาเพิ่มครับนี่ลด damage เพิ่ม damage โอเคเราใส่ตรงสายอันนี้ก็เป็นระบบคุณธรรมนะครับที่ปลดใหม่เลเวล43เนาะถ้ามีปัญหาสงสัยตรงไหนยังไงก็คือสอบถามใต้คลิปได้เลยนะครับระบบคุณธรรมจะบอกว่าบวกอะไรบ้างเนาะ ก็จะปลดตามเวลขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ นี่ก็ขอบคุณที่รับชมติดตามตามใน channel นะครับขอบคุณครับอ้าวมา ต่อกันครับพี่